สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่าย วันพฤหัสที่ สามสิบ เมษายนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายก่อนวันหยุดยาว แล้วก็เป็นวันสิ้นเดือนด้วยนะคะ สำหรับในช่วงนี้เงินบาทก็อ่อนค่าลงมามากนะคะ เงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าเช่นเดียวกัน ก็เป็นปัจจัยบวกสำหรับราคาทองคำในประเทศ แล้วก็ราคาทองคำในตลาดโลก วันนี้ราคาทองคำเปิดตลาดในเอเชียที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่ นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันสองร้อยหก นะคะ แต่จะเป็นลักษณะที่อ่อนตัวลงมานะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสอง เงินบาทอ่อนค่าลงมามากมาอยู่ที่ระดับ สามสิบสองจุดเก้าสอง นะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้กนง.ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงมามากนะคะ ช่วงบ่ายนี้มาอยู่ที่ระดับ เก้าสิบสี่จุดเก้า นะคะ อันนี้ก็เป็นผลจากการประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่หนึ่งออกมาต่ำกว่าคาด สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในช่วงนี้เราก็มองว่าน่าจะแกว่งไซด์เวย์ในกรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ นะคะ แต่ในระยะสั้นๆก็มีแนวโน้มอ่อนตัวลงมานะคะ หลังจากที่ไม่ผ่านแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม ก็อ่อนตัวลงมาก่อนนะคะ อย่างไรก็ตามเงินบาทที่อ่อนค่าแล้วก็เงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าก็ยังเป็นปัจจัยที่หนุนราคาทองคำในช่วงนี้อยู่ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในคืนนี้จะประกาศค่อนข้างมากนะคะ ในช่วงทุ่มครึ่งมีจำนวนผู้ขอรับประกันการว่างงานรายสัปดาห์ ดัชนีราคาผู้บริโภค ดัชนีค่าจ้างแรงงานไตรมาสที่หนึ่ง รายได้รายจ่ายผู้บริโภคนะคะ แล้วก็ สองทุ่มสี่สิบห้า จะมีดัชนี พี เอ็ม ไอ ในเขตชิคาโกเดือนมีนาคม ส่วนภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าหลังจากไม่ผ่านแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม นะคะ ก็มีการอ่อนตัวลงมา ก็มีแนวโน้มที่จะลงมาที่แนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะคะ แนวรับแรก ส่วนแนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด แนวต้าน แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็ให้นักลงทุน เอ่อ เทรดดิ้ง แล้วก็ปิดทำกำไรในวันนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นการป้องกันเสี่ยง ป้องกันความเสี่ยงก่อนที่จะหยุดยาวนะคะ ห้า วัน สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ